สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูเด็ดมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่การจะทำอกไก่ราดซอสน้ำผึ้งค่ะ เมนูนี้เด็กๆก็ทานได้นะคะ หอมอร่อยด้วย อันดับแรกเลยพี่การก็ต้องสับกระเทียมก่อนนะคะ วันนี้พี่การจะใช้กระเทียมประมาณ 6-7 กลีบ ก็ประมาณสัก 5 ช้อนโต๊ะนะคะ จะใช้กระเทียมเยอะหน่อย เป็นกระเทียมจีนนะคะพี่การมีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะ มีรายละเอียดบอกครบถ้วน เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูนี้เป็นแบบฝรั่งฝรั่งใส่เนยสดหอมๆ เราสับกระเทียมแหลกละเอียดได้ที่แล้ว เราก็ใส่ถ้วยพักเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาซอยต้นหอมนะคะ สัก 2-3 ต้น ซอยเล็กๆนะคะเพื่อนๆ พี่การได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ซอยเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง ปรุงแล้วก็วัตถุดิบตัวอื่นต่อเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง พี่การบางส่วนพี่การก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้พี่การใช้อกไก่2ชิ้น ชิ้นโตๆนะคะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยดำนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ วันนี้พี่การใช้เป็นพริกไทยดำนะคะ เกลือป่นนะคะ 1 ช้อนชาค่ะ 1 ช้อนโต๊ะจะเค็มไป ต้นหอมนะคะ 3 ต้นซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการหั่นไก่ อ๋อ ขาดไม่ได้เลยคือน้ำผึ้งค่ะ 5 ช้อนโต๊ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งแท้เลยนะคะ แล้วก็เนยสดนะคะ 50 กรัมค่ะ เพิ่มความหอมเนยสดออคิกแท้ๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จัดการกับเจ้า อกไก่ของเราเลยนะคะ เอามาใส่เขียง เอามีดหั่นนะคะ เราจะหั่นเป็นลูกเต๋าใหญ่ๆนะคะ แต่อย่าขาดนะคะ ทำเป็นตารางตารางนะคะ ตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ค่ะ เราก็ทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แต่อย่าให้ขาด หั่นแค่ครึ่งเดียวพอ เพื่อเวลาเราไปจี่ในกระทะเขาจะได้สุกง่าย เดี๋ยววันนี้พี่การจะใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แต่ว่าฝาไม่มีเราก็ใช้ฝาหม้อของเราเนี่ยนะคะปิด หั่นตารางนะคะ ก็ตารางก็ใหญ่ๆหน่อยไม่ต้องละเอียดมากนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาเกลือป่นเนี่ยค่ะโรยค่ะ โรยบนชิ้นไก่นะคะทาให้ทั่วทั้งข้างหน้าข้างหลังนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไก่เขาชิ้นใหญ่ เราต้องใส่ เยอะหน่อย ถ้าเราดูแล้วว่าจะไม่รสไม่เข้า ความเค็มไม่เข้าเนื้อเราก็เพิ่มนิดหน่อย เพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเราคลุกไม่ทั่วค่ะก็โรยๆลงไปนะคะเอาเกลือป่นโรยลงไปนิดๆค่ะ แล้วก็เอาพริกไทยดำของเรานะคะที่เราป่นไว้แล้วนะคะโรยค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ละเดี๋ยวเราก็จะเอา อกไก่ของเรานะมาคลุกแป้งทอดกรอบนะคะใส่แป้งทอดกรอบไปในชามนะคะสักประมาณ2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะก็ได้ เราเอาแบบว่าคลุกเข้าให้ทั่วนะคะถ้าอกไก่ของเพื่อนๆชิ้นใหญ่เราก็เพิ่มได้ แล้วก็เกลี่ยๆให้ทั่วจานนะแล้วก็เอาชิ้นไก่อกไก่ของเราเนี่ยค่ะคลุกให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปจี่ในกระทะ นี่ค่ะเอามือแตะๆลูบๆนิดนึงให้เขาเข้านะคะ แต่อย่าหนามากนะ พอให้เขาแบบ กั่วๆเหมือนคนทาแป้ง เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่เนยไปครึ่งหนึ่งเมื่อกี้เนยของพี่กาญจน์แบ่งเป็น2ชิ้นนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็เกลี่ยเนยให้ทั่วค่ะ พอเนยละลายแล้วเราก็เอาอกไก่ของเราวางนะคะเอาด้านหลังวางก่อน ด้านตารางเราไว้บนนะคะ แล้วเราก็ใช้ ฝาปิดนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อเป็นชุดที่เขามีฝาก็ ใช้เป็นชุดเลยแต่พี่กาญจน์ซื้อต่างหากใช้ฝาหม้อเนี่ยนะคะปิดนะคะ อันนี้เราใช้ไฟอ่อนนะคะอย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวไก่เขาจะไหม้แล้วเนื้อเขาหนาแล้วจะไม่สุกนะคะ จะใช้ จี่ในกระทะประมาณ10นาทีนะคะแต่ว่าช่วงเวลานั้นเราก็ค่อยๆเปิดดูนะคะว่าเขาเหลืองหรือยัง เหลืองได้ที่เราก็กลับด้านค่ะ อย่าลืมนะคะต้องใช้ไฟอ่อนมากๆนะคะ เหลืองแล้วเราก็ปิดฝาอีกรอบหนึ่งนะคะการที่เราปิดฝาเนี่ยก็จะช่วย เขาอบแล้วก็สุกทั่วกันค่ะความร้อนเขาก็จะทั่วกระจายทั่วนะคะแต่ถ้าเราเปิดไว้เฉยๆเขาจะไม่สุก พอสัก 4-5 นาทีเราก็เปิดดูทีนะคะ ใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวพอสุกได้ที่นะคะ เราก็ เอาไก่ไว้ข้างๆนะคะ แล้วก็เอียงกระทะลงมานิดนึงประมาณสัก 45 องศานะ แล้วก็เอาเนยส่วนที่เหลือ ใส่ลงไปค่ะข้างๆนะคะ พอเนยละลายได้ที่นะคะ เราก็ใส่กระเทียมที่เราทุบของเราไว้ ที่เราสับของเราไว้เนี่ยแหละค่ะ ลงผัดนะคะ ลงผัดให้สุกหอมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะเพิ่มไฟนิดหน่อยก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้โดนเนื้อไก่นะคะ เราเอียงกระทะไว้ เพราะว่าเนื้อไก่เขาสุกแล้ว เดี๋ยวก็จะไหม้ เห็นไหมคะ พี่การก็จะเอียงกระทะ แล้วก็มาคั่วกระเทียมทางนี้ พอสุกเหลืองกระเทียมสุกเหลืองได้ที่นะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้รอสักนิดสักหน่อย ให้กระเทียมเขาสุกนะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำผึ้ง แท้ของเราลงไปเลยค่ะ ความหอมของเราก็มาเยือนแล้วค่ะเพื่อนๆเหนียวหนึบหนับ พอสุกนะคะ เข้ากันดีแล้วเราก็ คลุกกับเนื้ออกไก่ของเราได้เลยค่ะ เอาน้ำผึ้งนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมค่ะ หอมซอยนะคะ ผัดตะล่อมตะล่อมนะคะเอาน้ำเชื่อมนะคะเอาน้ำเชื่อมหรือน้ำ ผึ้งของเราเนี่ยค่ะ ที่เราทำเป็นซอสนะคะ ราดให้เข้ากันนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยก็ตักใส่ จานสวยๆ เสิร์ฟได้เลยค่ะ ฮะ น่าทานไหมคะ แล้วก็โรยต้นหอมส่วนที่เหลือสักนิดสักหน่อยนะคะ ให้หอมฉุยน่าทาน น้ำ ซอส น้ำผึ้งของเราที่เหลือเราก็ราดลงไปได้เลยค่ะ จะได้ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ โรยด้วยต้นหอม เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ อกไก่ราดซอสน้ำผึ้งของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆคะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ